มีของวินด้วยครับพี่
ของพอไหมพี่พอด
โปโลไหนมัน โปโลไหนมันโปโล
อยู่นี่เพื่อนอยู่หน้าสภามาดิมาดิอยู่ไหนเพื่อน
หน้าสะพาน
น้องอยู่ไหนอะน้องอยู่ไหนมาน้องไป
มา เรียกอะไรไปเรียกอะไร
ID 818เพื่อน
ของไอวินอะ
โอเค สภาเอาคนออกแกงครับขอบคุณครับ
รับแบบต้นหนึ่งนะสาม
มีสองใบนะครับใบหนึ่งจะเป็นของคนก่อนหน้านี้ครับที่ จบโลไป เลขเอาที่ผมเลยนะครับแล้วก็อีกใบหนึ่งก็น้องคนนี้ครับ
อีกคนคือไม่ได้มายืนยันใช่ไหมคือเราจะทำออกรอยถูกไหม
อีกคนก่อนหน้านี้พี่ต้าบอกผมว่าให้เอาใบมาไว้ครับยืนยันไม่ต้องครับเพราะว่าน้องจบโลไปแล้ว
โอเค
แค่เอาใบเฉย แล้วก็เอาชื่อน้องออกให้หน่อยครับสล็อต ชื่อวินเนลเบอร์ออเกนครับ
เราส่งมาทางเบอร์สภาได้ไหม
เบอร์อะไรครับ
เดี๋ยวสภาจบไปก่อน อีกคนคือคนนี้ใช่ไหม สภาขออนุญาตแคปบัตรครับ
ประมาณนี้ครับประมาณนี้ลองไปหาชื่อดูวินนะครับ
ขออนุญาตค้นตัวครับ
ครับผม
อันนี้ของเราบัตรออกอยู่ที่ใครคะ
อยู่กับพี่เสื้อขาวครับ
โอเค อันนี้เพนเราจะฝากเพื่อนหรือว่าจะให้สภายึดคะ
ให้เพื่อนก็ได้ครับ
โอเค
พี่สวยเหรอ
ขออนุญาตแคปบัตรครับ
พี่สวยเรียกอะไรครับ พี่สวยเรียกอะไรครับ
สวยไม่ได้ยินเสียงสวย
พี่ของพี่ยังเต็มตัวอยู่เลยนะนี่เอาให้คนอื่นก็ได้
มัน
พี่เรียกอะไรคะ
เดี๋ยวมันอันนี้ไม่ยัง
โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ
พอจะวิ่งหนีน้องทำไม
ไม่มันต้องมาตู้แดง
เรียบร้อยแล้วครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับผม
สวัสดี
อะไรนะน้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเพิ่งมาเหรอ
ใช่ครับอันนี้ออกแก๊งทำไมอะครับพี่
ไปกันต่อไม่ได้ครับ
โอเคครับ
เรียบร้อยใช่ไหมเคลียร์แล้วเนาะอันนี้มีอะไรจะ อะไรอีกไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
โอเคครับ
โอเคครับขอบคุณทุกคนนะคะ
ครับผม
เจอนะครับอันนี้
เจอนะครับอันนี้
ไม่ทันได้บอกลาเลย ปะได้ใหญ่
ครับ
ไม่เป็นไรใช่ไหมครับพี่โป
ใช่อะ อะไรน้อง
ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรเป็นไรให้พี่เป็นไรไม่เป็นไรน้อง อ่ะน้องชาย
ไม่
let's go let's go
กลัว กลัวคิดมากไงคนในแก๊งออก
ลุยต่อ
เจนายพูดมากกว่าไอ้สัตว์วัดหนึ่งหนึ่งเปล่า
ก็เราแค่แบบแนวทางของเรามันแนวทางของเราแนวทางของเราไม่เหมือนกันอ่ะมันเลยไปกันต่อไม่ได้ แล้วพวกเองโอเคปะล่ะที่อันนี้ออก
ไอ้ซวยไม่โอเค
ไม่ได้พูดอะไรเลยนะผมคิดอะไรอยู่
มันไม่เอาอย่างนี้มันไม่มีใครโอเคเลยเวลาคนในแก๊งออกอ่ะ
ขอเล่นทงนิดนึงกูเข้าเล่นได้
อืมไว้ใจหายอยู่
มันไม่มีใครโอเคหรอก แต่มันทำอะไรไม่ได้อ่ะ น้องเขาเลือกแบบนั้นอ่ะ ก็ต้องยอมรับอ่ะ
เพราะว่าคนเราต่างมีเส้นทางเป็นของตัวเอง แล้วแต่คนแล้วแต่ว่าคนไหนจะเลือกเดินแบบไหนก็แค่นั้น
กูตัดสินใจไปแล้วกูว่าน้อง น้อง น้อง ไปอยู่ในจุด
ว่าน้อง น้องปรับ
ที่
เข้าน้องอยู่จุดเราไม่ได้ไม่กลัวไอ้ปัว
กูอยากให้น้องไปอยู่ในจุดที่น้องมีความสุขดีกว่าไม่ต้องให้น้องมาตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยหรอกให้น้องไป
ใช่
enjoy กับ โลกของน้องดีกว่า
ถึงวันหนึ่ง
ผมว่า
เราทำเต็มที่แล้วเว้ยเนี่ย
มันอาจจะหนักถึงขั้นวินก็ได้ครับพี่โปน้องอาจจะเลือกถูกแล้วครับพี่
อืม
ผมว่ามันก็เป็นอย่างหนึ่งที่น้องเลือกถูกนะเพราะว่าไม่รู้ว่าน้องว่าในอนาคตเราจะเจอแบบไหนกันบ้างอะแล้วน้องก็เป็นผู้หญิงด้วยอะ ความรู้สึกของน้องอะ
ถ้าน้องมาอยู่จุดเราน้องอาจไม่มีความสุขก็ได้เว้ย
ใช่ แล้วลองคิดสภาพแบบน้องเจอแบบที่เราเคยเจอกันมา ว่าถ้าเป็นน้องน้องก็คงรู้สึกไม่ดีหรอก
part แก๊งอาจจะทำหน้าที่ได้ไม่ค่อยดีเว้ยค่อยว่า น้องเป็นประชาชนน่าจะดีกว่า
21มันก็คือ21เพื่อน
ยังไงก็ต้องเดินต่อพี่ที่พี่ทำมัน
ไม่มีใครเปลี่ยนมันได้นอกจาก
ไม่ผิดพี่ที่เอาออกมันอาจจะเดินทำพี่อาจจะทำถูกแล้วมันคือสิ่งที่พี่อาจจะต้องทำตั้งแต่แรกอะพี่
พี่คนนั้นนะ
พี่บอกไว้ว่าพี่จะต้องเดินต่อ อยู่ไม่ได้มันก็ต้องเอาออกอะครับพี่
ไอ้บีแพนด้าตัวอ้วน ไอ้บีแพนด้าตัวอ้วน
ไหนเพื่อนเรา เป็นแบบนี้ตั้งแต่แต่ไรแล้ว ไม่มีใครเปลี่ยนได้หรอกนอกจากพี่คนนั้นอะ
ไอ้บีแพนด้าตัวอ้วน
เออเต็มที่ต่อไปลุยกันต่อ ฝากเนี่ยนะซวยหลายๆคนน้องออกไปก็ไม่ใช่ว่าไม่รู้จักนะก็ยังเป็นน้องที่น่ารักเหมือนเดิมฝาก
ไปไปฮะ
ก็เป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมก็แค่เปลี่ยนจากพาแกงเป็นพี่น้องกัน
คุยน้องด้วย
ไอ้บีแพนด้าตัวอ้วน
อะตอนแรกก็เป็นพี่น้องกันอยู่แล้วแต่อยู่ในร่มผ้าเดียวกันอันนี้ก็แค่น้องออกไปเราก็เป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม
ฝากคุยกับน้องกันด้วยแล้วกัน
ก็คุยกันได้ปกติ
ฝาก
แต่ก็อย่าลืม take care น้องกันด้วยล่ะเพราะว่า
ดูแลน้องด้วย
เจอน้องก็คุยกับ
ไม่
ไอ้บีแพนด้าตัวอ้วน
น้องเลยนะ
ใช่
ไม่ใช่ทำเป็นเหมือนคนไม่รู้จักอะ
ใช่
สุดท้ายก็น้องคนหนึ่งอะ
เจอน้องก็ฝากคุยกับน้องด้วย ดูแลน้องด้วย ส่วนแก๊งเราก็สู้กันต่อชิวๆ ลุยต่อ มีอีกหลายอย่างเลยที่พวกเราต้องทำพวกมึงรู้ปะเนี่ยเหนื่อยนะเว้ย อนาคตอะ ไปนอนกินอะไรอร่อยๆแล้วก็เก็บแรงซะ เรายังต้องลุยอีกเยอะเลย
กู กูยี่สิบเอ็ดเก่าน่าจะรู้นะว่าคือยังไงใช่ปะไอ้โบ
ไม่เอางี้21 เก่าตอนไม่
เออ
กูบอกเลย
เอางี้นะเว้ย
ช่วยกูด้วย
21เก่าอ่ะมีแค่4 คนเว้ยตอนที่ยืนตรงเนี้ยที่เคยเจอที่อยู่กับพี่เขาอ่ะ
ไอ้วิลลี่มันอยู่ไหนวะมึงไปตามมันมาดิ
ไอเจนาก็ยังไม่เคยอยู่นี่ตอน
เออเจนายไม่เคยเจอ
นั้นเจนาไม่เคยเจอ
พวกกูเจอมาหมดแล้ว
โอ้ย โอ้ยขอน้องพักสักเดือนขอน้องพักสักเดือนได้ไหม
ชิลสยอง
ไอสัตว์ได้ไปเบิกเรือหนีอ่ะ
ไม่เป็นไรดูมาเยอะ
ฮะ
โอ้
อ้าว
ไหม
อะไรนะ
น้ำขี่เงือตรงนิ้วอีกอ่ะ กูขี่เรือล่างขึ้นกูขี่จากท่าเรือล่างขึ้นเมืองบนอ่ะวนไปวนมา
พวกพี่ดำน้ำคนละข้างเลย
พอโดนคนหัวชมพูเดี๋ยวนี้ไล่กระทืบอ่ะไม่ค่อยพูดเยอะหรอกโดนหัวคนชมพูอะไล่กระทืบอ่ะ ไหมนั่นอ่ะ ทุกคนต้องเอาชีวิตรอดประกวดต้องขี่เรือไล่รับคนนู้นคนนี้เขาอ่ะโดนหัวคน
อีเวนแม่งโดนล่าทั้งเมืองไอสัตว์
ไอ้เชี่ยทำไงผิดโดนทั้งเมืองห้าคิดอะไรอยู่อ่ะ
อะไรครับว่าไงมีใครจะซื้อเหรอมาดิส่งมาส่งมาส่งมา
กูไปตีประแจไล่ตีพวกมึง
เออเก็บเอาวงตรงวุธอ่ะยังไม่ทันไปถึงไหนอะต้องเก็บสักแก้วต้องไปคาบคนพวกคงพวกค้อนมาไล่ทุบอ่ะ เด็กเป็นอะไรแต่พูดตรงๆนะสนุกสนุกแบบสนุกชิบหายนะพี่ทันนะ
เออ
แต่ว่าเป็นอะไรที่มีความสุขอะ แบบอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขอะ
แล้วก็เหนื่อยด้วย เหนื่อยด้วย
ผมว่าช่วงนั้นผมเป็นอะไรที่มีความสุขมากเลย สนุกกับทุกๆคนอะ บูธแม่งดีจัด
แล้วออกแกงเพราะอะไร
เอ้าเฮ้ยมีคนแซะนะอันนี้
เนาะ อย่าย้ำคิดย้ำทำเลย ผมเคยตั้งคำถามแบบนี้ละ แล้วผมก็ได้ออก พี่จะเป็นคนต่อไป
กูไม่เคยตั้งคำถามมาดิ
นี่ไงพี่ตั้งคำถามมาออกเก่งเพราะไง
แล้วใครเอากูบอกอะ
กูเรื่อง เนี่ยนะเขายกมือแล้วคนที่เอาพี่ออกได้เขายกมือแล้ว
ไม่เป็นไรกูชื่อเขียว กูบาอำนาจกูเดินเบ่ง